เครื่องยนต์ ISUZU EURO5 MAX ดูแลตามนี้ใช้ได้อีกยาว รถบรรทุกรุ่น FRR และ FRR-S สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไรให้ Isuzu เราช่วยดูแลบ้างครับ
คือพอดีอยากทราบว่าตัวรถเครื่องยนต์ Euro ห้า คันนี้ มีการดูแลรักษายังไงบ้างครับ
เราใช้เครื่องยนต์ Euro ห้า ที่ดูแลรักษาง่ายมากเลยครับ โดยเฉพาะในรุ่น FR แรงม้ามาตรฐานและ FR แรงม้าสูงนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียเลยนะครับ
อืม ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียจริงๆเหรอครับ
ถูกต้องเลยครับ พอลูกค้าไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียนะครับ ก็จะช่วยให้ลูกค้าสามารถลดต้นทุนนะครับในการขนส่งได้อย่างแท้จริงเลยนะครับ รวมไปถึงดูแลรักษาง่ายมากๆด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนแนะนำเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พวกไส้กรองก่อนเลยนะครับ พวกไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง และกรองน้ำมันเครื่อง ควรเลือกใช้ไส้กรองแท้ของ Isuzu เท่านั้น เพราะได้ผ่านการทดสอบจาก Isuzu ประเทศญี่ปุ่นแล้วว่าเหมาะสมกับเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ ช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากไส้กรองที่ไม่ได้มาตรฐานอีกด้วยครับ
และอย่างนี้พวกน้ำมันเครื่องครับต้องใช้แบบไหนดีเหรอครับ
สำหรับในรุ่น FRR แรงม้าสูงนะครับต้องใช้น้ำมันเครื่องประเภทเถ้าต่ำหรือ Low Ash ของศูนย์ Isuzu ตามคำแนะนำในคู่มือการใช้รถเท่านั้นเลยครับ เพราะจะช่วยทำให้ลดการสะสมของเถ้าและยังยืดอายุการใช้งานของกรองอนุภาคดีเซลหรือ DPD ด้วย
DPD เอ๊ะ DPD มันคืออะไรล่ะครับ
DPD คือตัวกรองอนุภาคดีเซลครับทำหน้าที่ในการช่วยกรองเขม่าไอเสียในเครื่องยนต์พอเขม่าไอเสียสะสมถึงระดับที่กำหนดเขม่าก็จะถูกเผาทิ้งซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าการ regeneration
แล้วอย่างนี้รถมันจะทำการ regeneration ให้เราเองเลยเหรอครับ
โดยปกติจะมีการ regeneration ด้วยกันสองแบบครับคือแบบอัตโนมัติและก็แบบแมนนวลครับเมื่อเขม่าใน DPD สะสมถึงระดับที่กำหนดระบบจะทำการเผาไหม้หรือ regeneration แบบอัตโนมัติและจะมีไฟเตือนสีเขียวติดขึ้นมาบริเวณของหน้าปัดครับแต่หากการ regeneration แบบอัตโนมัติไม่สมบูรณ์นะครับจะมีไฟเตือนสีเหลืองโชว์บนหน้าปัดครับลูกค้าสามารถ regeneration แบบแมนนวลด้วยตัวเองได้เลยนะครับ
อืม มันยุ่งยากไหมครับผมต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ไม่ยุ่งยากและมีขั้นตอนที่ง่ายมากๆเลยครับก่อนอื่นจอดรถในที่ปลอดภัยไม่มีวัตถุที่ติดไฟได้บริเวณโดยรอบตัวรถและใต้ท้องรถเลื่อนคันเกียร์ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ N หรือเกียร์ว่างและดึงเบรกมือให้สุด ปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานหมุนที่รอบเดินเบากรณีมีการใช้งานปุ่มควบคุมรอบเดินเบาให้หมุนปุ่มควบคุมทวนเข็มนาฬิกามาให้สุดในรุ่นที่มี พี ที โอ นะครับให้หยุดการใช้งาน พี ที โอ ก่อนโดยกดสวิตช์ปิด พี ที โอ และอุปกรณ์ควบคุมการเร่งรอบนอกตัวรถนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณลูกค้ากดสวิตช์ DPD หนึ่งครั้งครับ หลังจากกดปุ่มสวิตช์ไฟเตือนการ Regeneration DPD จะเปลี่ยนจากกระพริบมาเป็นติดค้าง และรอบเครื่องยนต์จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ และที่สำคัญนะครับ ไม่ควรทิ้งรถไว้ในขณะที่ทำการ Regeneration แบบ manual นะครับ เนื่องจากจะมีความร้อนสูงบริเวณท่อไอเสียใต้ท้องรถนะครับ ซึ่งอาจจะมีวัตถุที่ติดไฟได้ปลิวมาติดและทำให้เกิดอัคคีภัยได้ครับ เมื่อมีการ Regeneration เสร็จสมบูรณ์ ไฟเตือนการ Regeneration จะดับลง จึงสามารถใช้รถได้ตามปกติ และก็ควรตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระดับปกติด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ข้อมูลแน่นขนาดนี้ ผมมั่นใจพร้อมลุยงานได้สบายแล้วครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์บริการ Isuzu ได้เลยนะครับ ศูนย์บริการ Isuzu วางใจได้ตลอดการใช้งาน